おはようございます。はじめまして。私はクンです。よろしくお願いします。ครับก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Build a Bridge นะครับผม เมื่อกี้คือการแนะนำตัวภาษาญี่ปุ่นผมก็ฝึกมานะ ครับผมก็ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมสร้างสะพานนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษวันนี้ขอนำเสนอ Build a Bridge นะครับ แปลว่าสร้างสะพานนั่นเอง มาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ขั้นแรกต้องสร้าง เอ้ย มันต้องสร้างไม้นี่หว่า อ๋อ กดผิด มา สร้างไม้ โอ้โห อย่างเงี้ยจิบช้อย ถ้างบมาให้ไม่เยอะ ผมน่าจะสร้างอลังการกว่านี้ ปึ๊บ เอามา ได้ละ ไปลุย ผ่านได้ชิวๆบอกเลยมา10คันก็ไม่พังอ่ะ บอกแค่นั้นแหละ เย้ ไปลุยด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ขนาดนี้ผมยังไม่ได้สร้างเลยนะเนี่ย แต่มันก็อลังการแล้วอ่ะ โอเคไม่เป็นไร โอ้เดี๋ยวโชว์ฝีมือซะหน่อย มันก็อยู่ช่วงสอนนะครับ เฮ้ย แต่ทำไมมันวางไม่ติดนะ อ๋อ ก็ว่าอยู่ เดี๋ยว เอาว่า ไป ลุย อันนี้อยู่กับด่านที่4 ชิวๆได้30เหรียญเหรอ อ๋อทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ มาด่านที่5เลยดีกว่าไป มาสร้างสะพานกันดีกว่า ขั้นแรกต้องสร้างถนนก่อนเหรอ แล้วก็สร้างไม้ เอ้ย เกิน เราต้องแบบ safety ด้วยนะ งบให้มาเท่าไหร่เราเท่านั้นนะครับผม โอเค ไปลุย เฮ้ย <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยว เหมือนผมจะเข้าใจแล้วนะครับผม รีใหม่เลย โอเค ได้ต้องสร้างถนนก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ค่อยๆทยอยลงอย่างนี้ โอเค อย่างนี้ ก็ไม่มาเท่าไหร่เราใส่เท่านั้นเฮ้ยงบจะหมดแล้ว เราต้อง ให้นั้นหน้าเนี่ยอันนี้หน่อยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนั่นเองนะครับ เราไป1ดาวแล้ว โอเคไม่เป็นไร ขอให้ได้ผ่านกันครับตอนนี้ เย้ผ่านมาแค่2ดาวเองอะ ไม่เอาผมไม่ยอมอะ <coughs> นะครับเรามาสร้างเลยดีกว่ามา เป็นการเสียเวลานะฮะเพื่อ3ดาวโดยเฉพาะ คือเมื่อกี้เนี่ยมันมีโฆษณามาครับเลยทำให้ หงุดหงิดนิดหน่อยนะโฆษณา มันเป็นอะไรที่ สุดยอดเลย มันเป็นถนนไม่ใช่เหรอเนี่ย แล้วก็ทำด้านล่างให้มันแข็งแรง อย่างนี้ โอ้ถ้าแนะนำนะต้องทำด้านหน้าเว้ยเพราะว่าด้านหน้ามันชอบพัง แล้วก็ เอ้ย มันไม่ยาวพอ ทำอย่างนี้ดีกว่าจะได้เชื่อม ใช่ 3ดาวเท่านั้น ไอ้นี่รถแมว ไปเลย อุ้ย ฮึบ เฮ้ย <laughs> รถติด ก็ถ้าเสียงผมเปลี่ยนไปต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่า เนื่องจากว่าผม เจ็บคอนะครับผม มา เพราะว่าครั้งนี้ผมต้องผ่านนะ ไม่มากก็น้อยเราต้อง ใช้ อย่างนั้นสิ ถ้า2ดาวผมไม่ยอม ผมต้องแบบ ใช่ผมต้องแบบ3ดาว ผมไม่ยอมแพ้ ง่ายๆหรอกเรื่องแค่นี้ ถ้าให้ผมยอมแพ้ มันไม่ใช่ตัวของผมนะบอกไว้ก่อนเลยมันไม่ใช่ตัวของผม ถ้าเราพยายามสัก1ใน 10มันอาจจะสำเร็จสักครั้งก็ได้ด้วย จริงๆนะ โอเคไป เฮ้ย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  Let's go fucking go ผ่านมา มาอีกแล้วเหรอโฆษณา เขาไม่ได้จ่ายผมนะ โอเคหลังจากที่ดูโฆษณาเสร็จเมื่อกี้นะครับไปหน้าที่5เลยดีกว่านะ เฮ้ย ครั้งนี้ได้เหินฟ้าว่ะ เอาว่า ครั้งนี้ได้เหินฟ้า นี่แหละผมชอบ แล้วให้เหินยังไงอ่ะ มันไม่มีอันเนี้ย แบบงอๆแต่ไม่เป็นไรฮะระดับวิศวะแล้ว วิศวกรแล้วนะ โอเค ไป ลุย อุ้ย <laughs> รถตีลังกาได้ เอาใหม่ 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 ถ้างั้นน่ะ มันก็ต้องยึดนะสินะ ยึดเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ผิดอันเลยนะ ผิดอันนะ ขออภัย ขออภัย อ๋อ นี่ มันจะเพิ่มความแข็งแรงไง ระดับวิศวะ ไป ลุย ครั้งเนี้ย let's go fuck ฮึบ เอ้ย แข็งแกร่งขนาดนี้แหละ เฮ้ย ฮึบ ผมว่าไปไม่รอด เฮ้ย อย่างนั้นน่ะ มันก็ต้องเสริมนะ ถ้าผม ยอม2ดาวก็ได้ แต่ผม จะไม่ยอมแน่นอนอ่ะ ไป ฮึบ เย้ ผ่านเส้นแล้ว Do you like this game? Rate me? ผมขอไม่ตอบกันแล้วกันนะครับผม sorry นะ ครับ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าคนไหนชอบก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผม ถ้าอยากผมทำต่อ แล้วก็ถ้ามีข้อ อะไรที่ผมผิดพลาดไปหรือว่า คลิปมันอาจดูน่าเบื่อ ก็คอมเมนต์มาบอกผมได้ ผมจะพยายาม ปรับปรุงตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยนะครับผม โกเซระอาริกาโตโกไซมัส。